お肌まぶしいよ。
しょうがないだろう。ギャラクシーバースト、みんなで。
รุ่นพี่ทัศคุไปอนาคตเหรอ
เขาทิ้งจดหมายนี่เอาไว้
ทำไมถึงไปคนเดียวเออ
แล้วไอ้อนาคตเนี่ยมันเป็นไปได้จริงๆเหรอโย
อ๋อฉันยังชอบไปเที่ยวบ่อยๆเลยนะ
สุดยอดเลยคราวหน้าพาฉันไปด้วยสิ
เทสึยะนี่ลืมไปแล้วเหรอว่าปีศาจนะชอบโกหกนะ
ตกลงหลอกกันเหรอเนี่ย
กาโอ
รุ่นพี่ทาสุคุทำตัวบ้าระห่ำไปแล้วนะ
แต่ว่าเขาก็เหมาะกับคำนั้นดีอะนะ
นิ่มเห็นด้วย
นี่ไม่ใช่เวลาจะมาพูดแบบนั้นถ้าหากมันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา อะไรเนี่ยนี่มันภาพอะไร
เออ
ขนลุกยังไงก็ไม่รู้
ตรงนั้นมัน monster นี่
ทุกตัวกลายเป็นหินหมดเลย
Test test นี่เป็นการทดลองไมค์ค่ะ
เออเสียงแบบนี้มัน
นี่หรือว่า
ภาพขึ้นไหมเอ่ย
ฮารุโกะ
ดอกไม้งดงามแห่งวงการบัดดี้ไฟท์นานานะฮารุโกะจ้า เอ๊ะตอนนี้พวกเราน่าจะอยู่บนดาวโลกแต่ว่าเป็นในอนาคต อุ๊ยแล้วที่นี่น่ะมันที่ไหนกันล่ะเนี่ย
ไม่จริงนะนี่น่ะเหรอโลกของเราในอนาคต ไม่จริง ฉันไม่ยอมรับอนาคตแบบนี้หรอก
ริวเอนจิทาสุคุรอดมาได้จากวันมหาวิปโยคเมื่อสี่ปีก่อน ภาพที่เห็นอยู่นี่ คงจะทำให้นึกถึงเรื่องราวในตอนนั้นสินะ บางอย่างกำลังมา
ทาโกสุเกะซูมหน่อย
ทาโกจู
อะไรนะ flag ของคาตานะเวิลด์เหรอ ไม่ไม่ ไม่ใช่ flag ของขบวนร้อยอสูร ทำไม flag ของขบวนร้อยอสูรที่นักสู้อาคาซึจิเคยใช้ถึงมาอยู่ในโลกที่พังพินาศนี่ได้ล่ะ
ทาโกจู
เหรอ ทำไมถึงมี flag ขบวนร้อยอสูรเยอะแยะแบบนี้กันล่ะ
จากทางนั้นก็มี
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย พวกนั้นมัน ร้อยอสูรจาก Ancient World นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่สิแล้วที่นี่มัน world ไหนกันแน่
แบบนี้เองสินะ
ตกลงนี่มันยังไงล่ะเนี่ย โคโดโนโบรุเป็นผู้ใช้ deck ดราก้อนเวิลด์นี่นา
ไม่จำเป็นต้องไปสนใจ ถ้าท่านยามิกิโดคืนชีพขึ้นมาโดยสมบูรณ์เมื่อไหร่ เรื่องนั้นก็ไม่สำคัญอีกต่อไปก็แค่เรื่องขี้ประติ๋วเท่านั้น
โลกที่เขตแดนระหว่าง world ถูกทำลายเพราะยามิเกโด
น่ากินดีจริงๆ
อี อย่าเข้ามานะ
ฮ่าฮังกรี
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิฉันไม่อร่อยลงนะ
เข้ามาขวางข้าแบบนี้ฮังกรี
ท่านทาสุคุ
แจ็ค วันมหาวิปโยคเมื่อสี่ปีก่อน ในใจฉันมีแต่ความสิ้นหวังและก็ความหวาดกลัว แล้วนายก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าฉัน สำหรับฉัน ตัวตนของนายคือความหวัง ฉันจะไม่มีวัน ยอมเสียนายไปอีกแล้ว ตอนนั้น นายถามว่าฉันต้องการอะไร ตัวฉันที่ยังเด็กไม่ได้ตอบอะไรไป แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ฉันอยากจะช่วยทุกคน ไปพร้อมๆกับนาย เพราะงั้นแล้วฉันจะต้องช่วยนายให้ได้ รอฉันก่อนนะ แจ็ค ฉันจะต้องหานายจนเจอ แจ็ค แจ็ค แจ็ค
ไอ้ถุงสกปรกนี่มันอะไรล่ะเนี่ย ถ้ามันสำคัญนักก็อย่าทำตกแต่แรกซะ
จะทำอะไรนะ
ตัวกระเปียกเดียวออกมาให้เจ็บตัวเล่นหรือไง
พอแค่นั้นละ
ฮะ
ปล่อยสองคนนั้นไปซะ ถ้ายังจะทำร้ายเขาอีก ฉันไม่ยกโทษให้แน่
<laughs> เป็นแค่มนุษย์อย่ามาปากเก่งหน่อยเลยอยากจะขำให้ฟันร่วง <laughs> ลงไปสำนึกผิดในนรกซะเถอะ แกงก็
สตาร์พาวเซอร์
ไหวหรือเปล่าเนี่ย ทาสุคุทาสุคุใช่ไหม
แจ็ค
ยกโทษให้ไม่ได้แล้ว โอ้
แจ็ค
ฉันคุมพลังของตัวเองไม่ได้แล้ว รีบๆไสหัวไปซะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะฉีกร่างพวกแกเป็นชิ้นๆแล้วกินมันให้หมด ไปแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ
แจ็ค
ทาสุคุ กลิ่นแบบนี้เสียงแบบนี้ใช่ริวเอนจิทาสุคุจริงๆด้วย
แจ็ค นี่หรือว่าตาของนาย
ไม่สำคัญหรอก
แจ็ค ฉันเชื่อมาตลอดเลย ว่าแจ็คจะต้องมีชีวิตอยู่
ท่านทาสุคุ ปลอดภัยดีใช่ไหมคะ
เพราะพวกเธอแท้ๆฉันก็เลยได้เจอกับบัดดี้อีกครั้ง
แจ็คล่ะ
รุ่นพี่ทาสุคุสุดยอดเลย
ดีแล้วล่ะน่ายินดีจริงๆ
นิน แบบนี้เจออะไรก็ไม่หวั่นแล้ว
แต่มันจะง่ายแบบนั้นจริงๆนั่นแหละ
เขาเดิน
แจ็ค ฉันไม่เคยตัดใจเรื่องนายเลย ฉันจะรักษาตาของนายให้ได้ ถ้าได้ไปที่ Star Dragon World ต้องทำได้แน่
ทาสุคุ ฉันยังไม่ได้ไปรักษาตัวที่ Star Dragon World เลยนะ
ไม่จริงนะ เป็นไปได้ยังไงอะ ทำไมล่ะ แจ็ค ไม่ได้รับการรักษาที่ Star Dragon World หรอกเหรอ แจ็ค แจ็ค ทำใจดีๆเอาไว้ Variable Cord ไม่ได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้หรอกเหรอ
ไม่ใช่ไม่รักษาสัญญา แต่รักษาสัญญาไม่ได้
หมายความว่ายังไง
Star Dragon World มันไม่มีจริง
ไม่มีจริง งั้น ที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่ ฉันจะตอบให้เองนะ ที่นี่คืออนาคตอันห่างไกลเคนรอนซุซาคุไม่สิ ราชันพายุหกเขา Variable Cord ฉันเองก็ตกใจเหมือนกัน แต่ที่นี่คือดาวโลก ในอนาคตอันห่างไกล เป็นโลกในอนาคตที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยพลังของยามิเกโด ว่าไงนะ
เอ๊ะ โลกในอนาคตที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ด้วยพลังของยามิเกโดเหรอเนี่ย
ชาโกจู
バディファイトハンドレッド、ジャックとの絆で手に入れた新しい力。
食わせてやるよ、百鬼の脅威、この雷様がな。
ルミナイズドラゴニックスター
百戦錬磨
好評発売中。
ブシロード。